สุนัขจิ้งจอกหางด้วน สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก้าวพลาดไปติดกับดักของนายพราน และหางของมันก็ติดอยู่ในนั้น มันพยายามดิ้นรนสุดชีวิตจนหลุดรอดออกมาได้ แต่มันก็ต้องสูญเสียหางไว้ในกับดัก สุนัขจิ้งจอกกังวลใจกับหางที่ด้วนกุดของตน และคิดขึ้นได้ว่า ข้าจะต้องทำให้พวกเพื่อนๆคิดว่าการใช้ชีวิตอยู่โดยปราศจากพวงหางที่เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด สุนัขจิ้งจอกหางด้วนจึงเริ่มบอกกับเพื่อนๆถึงข้อดีในการใช้ชีวิตโดยไม่มีหาง มันกล่าวอ้างว่า ตั้งแต่ข้าไม่มีหาง ข้าก็โดดเด่นกว่าพวกเจ้า แล้วข้ายังวิ่งได้เร็วขึ้น เพราะไม่มีหางมาคอยถ่วง เพื่อนๆของมันก็คล้อยตามไปกับวาจาที่เจ้าเล่ห์นั้น สุนัขจิ้งจอกอาวุโสที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆ จึงพูดขึ้นว่า พวงหางที่ดูสวยงามของพวกเราเป็นสิ่งที่มีค่าและควรภาคภูมิใจ แล้วข้าก็ไม่เห็นว่าสุนัขจิ้งจอกที่หางด้วนจะวิเศษตรงไหนเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่คล้อยตามคำพูดของใครง่ายๆ